ขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ถนนจิระ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยระหว่างวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 7:30 น.ถึง 18 น.มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพ ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์และสหกรณ์เครือข่าย โดยมีผลิตภัณฑ์ สินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มอาชีพนำมาจำหน่ายในงานราคาพิเศษเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าภูอัคนี ผลิตภัณฑ์ไม้ และสินค้าอุปโภคบริโภค อาทิเช่น ข้าวสารหอมมะลิ กาแฟ ผัก ผลไม้ ผลิตภัณฑ์นม และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ณ บริเวณหน้าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ ถนนจิระ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
มันโอ้ยเธอโอ้ยดีจำมือเต้นหนังปรัง อยากรอโอ้ย